กราบนมัสการค่ะปู่
อาจิปัตให้กันเอออ้าวเจริญพรเจริญพรโอ้ยหนาวหนาวหนาว
<laughs> หนาวแห้งเนาะโอ้ย
จังว่า
ตั้งจังหวัดอีหยังกระดอกกระเดียเด้อค่ะปู่
มื้อนี้วันเด็กกันในวัดโรงเรียนใกล้ๆกันเสียงเกี้ยงเสียงตึงตึงอยู่ทางไหนวะ
โอ้มื้อนี้
มันบ่แม่นวันเด็กดอกวันผู้ใหญ่
หนาวกว่าซุมื้อเนาะปู่เนาะมื้อนี้เนาะ
เออช่วงหนาวก็เสื่อมมันบ่แม่นวันเด็กดอกปู่ว่าสิวันผู้ใหญ่เรื่องที่ดอก นี่ต้องผู้ใหญ่เต็ม
<laughs> ผู้ใหญ่หลายติค่ะปู่
เบิ่งเด็กน้อยจันกีฬาไปเบิ่งเด็กน้อยเล่นนะลูกไผจักลูกผู้ใดลูกหลานผู้ใดล่ะวะ
จ้ะ
ก็เจ้าขนขนมเข้าไปโรงเรียนพวกสจพวกหยังอะไรล่ะวะหลายพวกขนมไม่อยากได้กินเด็กน้อย
เนาะ ข้างนอก
เออก็เลย
ลมตึงๆอยู่เนาะค่ะปู่เนาะ
บ่ล้มเนี่ยบ้านกูบ่ล้มเนี่ย
โอ้ บ่
บ่บ่ล้ม
อืม
บ่ล้มเลยทั้งนี่แต่ว่าห่างเย็นแต่ว่าห่างบ่ล้มล้มอยู่ห่างตีนใบไม้ตีนพวกแงกนี่ล่ะ
จ้ะ
ล้มอยู่ห่างห่างบ่ปานใด แต่ทางอื่นก็อาจจะล้มเพราะว่าหรือว่าหลวงปู่บ่ค่อยล้ม
บัดนี้
เรื่องเย็นเรื่องหนาวก็หนาวอยู่แล้ว
บัดนี้ มันหน้าหนาวมันห่มผ้าบ่หนาก็บอกว้ายคือเย็น ขาเย็น
เออ
เนาะ เย็นจ้อยๆอยู่
เขาไปอยู่ในกุฏิกุฏิยังไม่เจอ อยู่ในกุฏิที่มันก็ใครแน่ แต่น้อย
จ้ะ
มัน อยู่จังซั่น โอ้ยหนาว
เป็นไข้เป็นหวัดน่ะเนาะ
เอ้ยลบ อ้าวฝันจังจำก็คือมันก็คือเลขมันสิแม่นเลขบ่เขาสิฝันแม่นบ่ซั่นดอก
ว่า ฝันล่ะติค่ะปู่
เออฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันเมื่อคืนนี่ฝันรถสดร้อนๆเนี่ยตอนตีสี่เนี่ยเนาะ ฝันว่าตีสามก็บ่แม่นดอกไปตีสี่นี่ล่ะไป ผมฝันก่อนสิแจ้งแนวใด แล้วบางทีเราฝันแนวใด มันคือมันคือเลขมันแม่นบ่ซั่นนี่หลวงพ่อ แต่ที่แปลไปตามความฝันอยู่ของมันนี่คือเลขบ่ได้ คิดแต่น้ำแต่เรื่องเลขหรอกมันฝันจังซั่น
จ้ะ
ก็เลยบอกให้ฟังมันแม่นเลขถึงบ่แม่น
ฝัน จ้ะ
เออมันแม่นบ่ซั่นดอกสิคือบ่ ยังว่า
แต่ว่าฝันแต่ละช็อตนี่ก็โอ้
เอ้า
เข้าอยู่ดีเนาะเพียงแต่ว่าเราตีเอาบ่เป็นเนาะปู่เนาะ
เออจังว่า มันบ่แม่นแค่คำนวณคือกับเจ้าเนาะฝันว่านี่มันจะจะปีฝันจังได๋คนเนาะ
จ้ะ
เออจะฝันจังได๋แล้วแต่ละมื้อก็ได้มันแม่นก็แสดงว่าดีแต่ละฝันบ่แม่นก็ธรรมดา ก็ถือเป็นของธรรมดาความฝันมันนี่เอาแน่นอนบ่ได้ดอก แต่ว่าหลวงปู่ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่า มันคือเลขก็เลยบอกให้ฟังซะดอก
ค่ะ
มันแปลไป ฝันว่าหลวงปู่ไปอัน นี่ยังบ่แล้วไปเห็นหมู่บ้านหมู่บ้านนึงก็ประมาณจะบ่หลายหลังคาดอก ห้าหกหลังคานี่ล่ะเป็นบ่แม่นว่าหมู่บ้านก็บ่แม่นมันบ่ค่อยจะเป็นหมู่บ้าน น้ำปัดท่วม บ้านเขาเจ้าละพอท่วมนกน้ำมัน เห็นเขาเจ้าอาบน้ำแตกบึ้มบึ้มย้อน เด็กน้อยผู้เฒ่าผู้ยังออกแต่ล่างเห็นเจ้าของเฮ้ย โอ้พวกเจ้าคือเพราะกันมาอาบน้ำสกปรกแต่หลวงปู่แล้วที่ดอก
เอาคือว่า
น้ำมาจะใส่ละบัด
<laughs>
น้ำมันมาจะใส่ละบัด ไอ้น้ำมันขังน้ำมันแต่ล่างเฮียงสินะ ขังน้ำขังเฮียงตั้งแต่ อันน้ำถ้ากระดาบเด็กน้อยเด็กเล็กก็มี แต่ว่าเอ้าผมบอกหนึ่งเลยว่ามันหลวงปู่ผมเอาปะผมเอานายสันว่าให้โยท่านเฮียนให้นายสันนะท่าน อัน ผู้ชายคือเขานั่นละเอ้า นายสันนี่ยังบ้านนี่ก็เลยวางที่เนาะนายสันพวกผมเตรียมมาให้โยท่าน อันเสียไปเบิ้งว่าท่าน เอานายสันไว้ใครล่ะเอาอย่างล่ะแล้ววางที่เรา ซื้อมาแล้วว่าท่าน หลวงปู่ขึ้นไปเอาได้ว่าท่าน ผู้น่ะหอยทั้งนั้น มันก็คือเฮาหัว บ้านเฮานี่แหละแต่ว่าเฮ็ดสูงไว้สูงพุ่นหอยไว้พุ่นแม่ หอยอันต้อนไว้ใส่อันถุงหูหิวไว้อันมีอัน มีปลาถุงนึง มีไก่ถุงนึงหอยอยู่หั่น เอ้าหลวงปู่ขึ้นไปจะได้ขึ้นไปตั้งเฮาหัวขึ้นสูงไปอยู่ เอ๊ะปลาคอตัวนึงในถุงยาง ก็เลยอัน มันมีไก่ตัวนึงมันไก่ผัดถอนขนเรียบร้อยหมดแล้วล่ะไก่ก็ได้แต่ว่าก็เลย ขึ้นไปสูงเติบอยู่หลวงปู่ก็เลยโยนโยนโยนปลาคอลงมาก่อน โยนลงล่างอ่ะละ อืมบัดนี้หลวงปู่ก็เลยไปเห็นไก่ หลวงปู่ก็เลยโยนไก่ลงมาอีกที่บ้าน ไก่ตัวนึงอ่ะนะ หนึ่งใส่หยังบัดนี่แล้วแล้วที่ดอก เอ้า ก็หนึ่งใส่ผักเนี่ยนั่นนี่ผักก็นั่น เลี้ยวไปประเทศ กะลำ กะลำบ้านเขาเนี่ยละกะลำหัวหนึ่ง ก็เลยโยนกะลำลงมาเลย ลงน้ำก้นอีก อันนี้กะลำอีกถุงหนึ่งหลวงปู่ท่านก็เป็นกะลำดอกกันกะลำดูก็กะลำดอกเนาะกะลำเออใส่สูงหูเหี่ยวไว้กันละกะลำดอกก็เลยโยนกะลำดอกลงมาน้ำก้นอีกมันก็เลยเป็นอัน
จ้า
ที่แรกโยนปลาคอลงมาก่อนถุงหนึ่ง ปลาคอในถุงหูหิวปัจจุบันสองโยนไก่ลงมาอีกตัวหนึ่ง ในถุงหูหิวก็ละไก่
จ้า
บัดที่สามหลวงปู่ก็เลยโยน กะลำ สองหัวลงมาน้ำก้น เอ้า เขากว่าลงมาแล้วมันลงมาเสียงน้ำหมดเนาะน้ำไปล่างเนาะน้ำท่วมเนาะ
จ้า
ว่ามันติ มันติ หนึ่งกินได้บ่โยมมันก็ยังกันเสียงน้ำได้ได้ได้เดี๋ยวผมผมไปหนึ่งให้ไว้ท่าน อ่าได้สันแท้ว่าท่าน แน่นอนได้สันอยู่แล้วว่าท่านบัดนี้ เอาได้สันก็ได้สันหลวงปู่ก็เลยลงจากหมองสูงหมดลงมา ลงจากพุ่นละ ก็ยังหัวบ้านเขาแหละแต่มันอยู่สูง อ้าว ก็เลยหูเมียน่ะ
ก็คือว่า
บ่ได้ในสันได้เห็นบ่ได้สันได้หยังหยังดอกบ่
จ้ะ
บ่ได้ในสันดอกเมียก่อน
ก็คือว่าฝันตีสี่เนาะค่ะปู่เนาะ
เออวันที่สี่นี่ล่ะที่สี่นี่ล่ะติ
บัดนี้ว่าได้ขึ้นปีนไปเทิงกำแพง
เออ
มีไก่ห้อยใส่ถุงไว้แล้วแม่นบ่
บ่เป็นกำแพงบ่ มันบ่ มันบ่เป็นกำแพงมันคือหัวบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อเป็นหัว เป็นหัว
มันหัวบ้านไม้ไผ่เนี่ยหัวไม้ไผ่เนี่ยมันเฮ็ดสวยสูง
อ๋อแต่ว่าสูงหัวไม้ไผ่ปีนขึ้นไปจ้ะ
มันสูง เออเพราะว่า จักปีปีนกแปลว่านะฉันนั่นแหละเขาว่าเขาหอยไว้หั่น มันก็มีปลาคอตัวนึง
บัดนี้ จ้ะสุก
ใส่ถุงยางไว้ก็มีอัน
บ่ บ่ทันได้สุกแม่นบ่ปู่
บ่ล่ะก็ยังว่าเดี๋ยวไม่กินแล้วกันสุดแหละ
ปลาดิบ ปลาดิบไก่ดิบไก่ตายแต่ว่าถอนขนแล้วแล้วก็ อ่าอย่างละถุง
อย่างละถุง
แล้วก็ไอ้กะหล่ำปลีสองหัว
กะลำสองหัว
อยู่ในถุงหนึ่ง
เออ เออ
บัดนี้เขาห้อยเป็นถุงเป็นถุงไว้
เออ
บัดนี้ปู่
หลวงปู่โยนลงมาแต่ล่าง
ปู่เลยโยน <laughs> โยนนั่นปลาลงมาก่อน
โยนลงมาแต่ล่าง เออแบบที่สองโยนโยนกันเลยโยนนั่นไก่ลงมาทั้งก้น
จ้ะไก่ก็ อันที่สองโยนไก่ลงตามมาก็คือไก่ตายถอนขนแล้ว
เออแบบที่สามก็เลยโยนกระลำลงมาสองหัว
เออที่สามก็โยนกะหล่ำสองหัวบัดนี้ตีเป็น ก็สิมี ปลามีไก่มีกะหล่ำสองหัวเอา
มันก็เป็น มีสามอันนี่ล่ะระวังไก่ระวังปลาระวังกระลำนี่ล่ะ หลวงปู่ก็สิแปลว่า เดี๋ยวไอ้พวกหาเสียงกับเจ้าสจผ่านไปมันบ่ได้ยิน
เสียงซอจอนี่
เออพวกเจ้าหาเสียงมาวัดแล้วนี่ล่ะ
<laughs> มันหาเสียง
หาเสียงสจ
จ้า
หลวงปู่ก็สิแปลสามอย่างหนึ่งไก่ก็สิเป็นเก้า ปลานี่ก็สิเป็นแปดเอา โยนปลาลงไปก้อนก็แปดเก้ากะลำลงน้ำไทยเนี่ยก็จะเป็นสอง
กะหล่ำมันเป็นกลมๆนี่ล่ะปู่
ก็กะลำมีสองหัวเด้ กะลำมันก็มีสองหัวเด้
สองหัวแต่ว่ามันเป็นกลมๆศูนย์เด้ แม่นบ่
บ่บ่เลขวันศุกร์มันไม่ศูนย์นักเที่ยดอก
บ่
อืม
กะหล่ำสองหัว
สองไปเลยนั่น กะลำสองหัวก็สองเลยน่ะแปดเก้าสองไปเลย
แปด
หรือเก้าสองแปดก็ว่าไปเก้าสองแปดแปดสองเก้าก็ว่าไป
เอากัน
สามตัวเนี่ยล่ะสามตัวเนี่ย แล้วเอาแปดเก้าแปดสองเก้าสองเลขล่างให้ได้บุเพราะโยนลงไปข้างล่าง
จ้า
เนี่ยมันโยนไปข้างล่างก็ถือว่าเลขล่างมันโยนลงไปข้างล่างไหม
อืม
บ่แปดเก้ากับแปดสองบ่แปดสองกับเก้าสองเนี่ยยังสิไหม
จ้า
ไอ้อันเป็นล่างเพราะว่าหลวงปู่โยนลงไปแต่ล่าง หลวงปู่ขึ้นไปสูงอยู่แต่ว่าหันย้อนของน่ะมันลงไปตารางสินี่แล้วนี่ก็เลยตีว่าเป็นเลขล่างสินี่
เป็นแปดเก้าหรือแปดสองบ่ค่ะปู่
เออกับเก้าสองตัวนึงเนี่ยคันตัดเลนว่าเนี่ยหันน่ะสามตัวแปดเก้าสองเก้าแปดสองนี่แหละเนี่ยอยู่แล้วบริเวณนี้แหละพวก
แปดสอง
เก้าสอง
เก้าสอง
กับ เออกับแปดเก้าน่ะ
ก็แปดเก้าจ้ะ
เออ ได้เลขล่างนี่เดี๋ยวผมมันย้อนของลงไปตาราง
ปู่
ก็เลยสงสัยว่าเป็นเลขล่าง
เนาะ
แต่เนาะ
ฝัน
คือว่า คือว่าที่เป็นจังซี่คือเพราะว่าย้อนของลงไปตารางแล้วก็จะว่าเลขล่าง
จ้ะ
เลขเลขล่างคักๆหลวงปู่ว่าบ่แม่นเลขบนดอกเลขล่างคักๆเพราะว่า เนี่ยฝันแบบเนี้ยก็มันก็คือเลขมันสิแม่นบ่ล่ะ
เนาะ
สิแม่นบ่ซั่นดอก
แต่ว่า
เออบ่รับประกันดอกว่า
จ้ะ
มันคือเลขก็เลยเว้าฟัง
จ้ะ
แปลแปลตาม โยนที่แรกโยนปลาลงไปเป็นแปดบ่
จ้ะ
โยนไก่ลงไปโยนไก่ลงไปตัวนึงก็เป็นเก้า โยนกระหลำลงไปสองหัวก็สิเป็น แปดเก้าสองเก้าแปดสอง ที่บริเวณนี้แหล้ว
เนาะ
ก็สิแปดแปดสองเก้าสองแปดเก้าไปสิแล้ว
ตามความฝัน
เออความฝันมันเป็นฝันแบบนี้แม่ก็เลยแปลแบบนี้ก็สิแปลเป็นสิตัวแปลจังได๋
ฝันฝันที่สาม จ้ะ
แต่ถ้าญาติโยมหลวงปู่ก็แปลได้จังซี่เนาะก็สิว่าจังไดมันมันแปลลักษณะนี้นะมันเป็นลักษณะนี้
แต่เหยียบปิงโยมเพิ่นก็แปลถูกอยู่ดิปิงก็ได้ เหยียบปิงหนึ่งตัวนิ้วเท้า
เออ
ห้านิ้ว ก็
นี่ละอันใหม่เนี่ยละอันเก่าบ่ต้องบอกว่ามันผ่านมาแล้วอันใหม่เนี่ย
ออกแปดหนึ่ง <laughs> จ้า
เอออันใหม่อันเก่าบ่ต้องบอกหาว่ามันผ่านมาแล้วบ่มันบ่มีความหมายดอกว่าไปแล้วก็ได้แต่เอาอันเก่าเนี่ยอันใหม่เนี่ยนะอันใหม่นี่ไหม
เออ ก็เอามาเปรียบเปยนะปู่
อันใหม่ๆนี่
เอาวัน
เอาอันใหม่เนี่ย เพราะว่าหามันนั่น แม่นหลวงปู่ก็ซื้อคืออยู่แปดเก้าเก้าสองแปดสองเนี่ยลักษณะสิ
เนาะ
มันเป็นเลขล่างได้บุมันเป็นเลขล่างเพราะว่าย้อนลงมาแต่ล่าง
จ้ะ
เออก็เลือกเลือกพวกเขาเลขพวกเขาตัวเดียวเท่านั้นมันไม่ได้ออกเพราะสามตัวที่ตัวดอก มันจะคือว่าพวกมันมาว่ากันซื้อเก้าสองแปดเก้าจังสี่ก็ได้ แปดสองจังสี่ก็แล้วแต่
จ้ะ
เพราะว่าตัวคือกับหลวงปู่ว่าแปดเก้ากับเก้าสองอ่ะตัวคือ ตัวที่หลวงปู่ว่าคือว่า
ฝัน
เออตัว
ฝันที่สองนี่คือได้ทองหนึ่งคันรถเนาะอันนี้บอกเพิ่นไปแล้ว
เออตัวคือ เออ
ฝันแรกนี่แปดหนึ่งแปดนี่มันหยังฝันหยังคือปู่ฮะ
เพราะว่ามันเป็นอัน
ฝัน
เดี๋ยวผม
ฝันแรกแปดหนึ่งแปด
ผม เพิ่งเอาคลิปเอาก็ได้
หนึ่งแปดแปดศูนย์นี่ฝันนี่อะไรอย่างเนาะ เดี๋ยวย้อน
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นติดเพิ่งเอา
ย้อนไปเบิ่งคลิปเอาเนาะย้อนไปเบิ่งคลิปหลังก็ได้
เพิ่งนั่นเรา เออเนี่ยเราเลี้ยงอันใหม่เราเอาเลี้ยงอันใหม่เนี่ยละเอาเลี้ยงเลี้ยงล่างเนี่ยเราเลี้ยงเลี้ยงล่างได้หลวงปู่เราเลี้ยงเลี้ยงล่าง
จ้ะ อ๋อนั่นเลขบน
เออ จุดนี้มันจุดเลขล่างนี่ฝันเนี่ย
จ้ะ
มันมันบ่แม่นเลขบนแท้แน่นอนหลวงปู่ว่า
เพราะว่าโยนลงข้างล่างเนาะ
เก้าสอง เออสิซื้อเก้าสองก็ซื้อแปดเก้าสิก็แล้วแต่ว่าซื้อแปดสองสิก็แล้วแต่
วันนี้ก็
เพราะว่ามัน
ตรงกับวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะสิบเอ็ดมกราคมเช้าแต่เช้ามื้อนี้
เออ กับพิจารณาญาติโยมก็ได้กันมากกับพิจารณาเบิ่งกันเฮาบ่มาเฮาก็บ่เอาละ
จ้ะ
เออหลวงปู่ก็ว่าตามความฝันนั่นแหละตะกี้แม่นบ่แม่นก็บ่ฟันธงดอกฟันธงบ่ได้ตัว มันอันเดียวแต่บุญวาสนาคือเก่า
จ้ะ
เออคันบุญวาสนาดีก็ถือซื้อปฏิทินพระแดงก็ถือเลขคนที่ถือกัน บ่ฝันก็ซื้อถือคนที่ถืออืม
แปด แต่ว่าแปดกับเก้าน่าสิมีคักล่ะแปดกับเก้านี่
กูคิดว่าอยู่มันจะมีบ่แม่นบ่สิแม่นบ่ซั่นดอกก็เลยบอกให้ฟัง
เนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะปู่เนาะ
เออ เออมีนางความฝันไปบอกให้เพิ่นฟังไปซั่นล่ะหานแม่นหานบ่แม่นก็
ให้ ให้
สิจังได๋ล่ะก็บอกจังซั่นบอกตามความฝันให้ฟัง
จ้ะ
ญาติโยมผู้ใดก็มากับพิจารณาเบิ่งเอามันเข้าความฝันผู้ใดบ่จังได
จ้ะ
มันฝันแปลกๆได้บอกให้ฟัง
ชอบค่ะ
เออคันมันฝันบ่แปลกบ่ให้ฟังดอก
แม่น ฝันเป็นคือมีตัวเลข
อ่าพิจารณาเอาเด้อโยมเด้อ เออพิจารณาเอาเด้อ
จ้า พิจารณาเอาเนาะ
เออพิจารณาพิจารณาเออ
เอฟ ซีก็ได้ เพียงแนวทางความฝันค่ะ
เอา เป็นแนวทางของฝันของปู่ซื่อดอกมันสิแม่นบ่มากค่อยเอามาว่าเขาก็บ่เอาละ
จ้า
ความสุขความเจริญให้โชคให้ลาภให้ลาภให้รวยสุขสุขคนนั่นแหละให้มันแม่นตามความฝันนั่นแหละมากแต่แล้วค่อยเอาบ่มาเขาก็บ่เอาละ
แม่นอยู่ค่ะ
ปู่ก็บอกให้ฟังเพื่อเพื่อว่าเป็นแต่แนวทางเพื่อเป็นแนวเส้นละ บ่ได้ฟันธงว่าเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก พิจารณาเอาเด้อญาติโยมทุกคนก็ได้
ค่ะ กราบ กราบขอบพระคุณค่ะปู่
เอาใจเลยเด้อ
จ้ากราบขอบพระคุณกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าอ่าอ่าเจริญ อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะ แนวทางความฝันเนาะค่ะของปู่ขอนแก่นเมื่อเช้านี้เนาะค่ะตรงที่อัดคลิปวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกแปดนะคะ ก็ ฝันว่าแบบนี้ เอฟ ซี ว่าจังไดเนาะค่ะผู้ใดตีเป็นตีเก่งเนาะค่ะมาตีช่วยกันเนาะค่ะ หรือจะเอาไปเป็นแนวทางเพื่อนบ้าน ก่อนก็ได้เด้อค่ะ เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางเพื่อนบ้านก่อนก็ได้เนาะค่ะก่อนหน้าเนาะค่ะก่อนหน้านั้น เอ่อวันที่สิบบ่ วันที่สิบหรือวันที่แปด วันที่เจ็ดอะวันที่แปดที่เก้าโอ้วันที่เก้าเนาะค่ะปู่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่าคนเอาทองมาให้เพิ่นหลายหลายนี่ ฝันว่ามีคนเอาทองมาให้ฝันที่สองนี่เอามาทองมาให้เต็มคันรถเนาะค่ะ ปู่ได้ตีเก้าหนึ่งกับเก้าห้าเนาะค่ะปรากฏว่าเลขเล่าออกเมื่อวานนี่ เก้าสามเนาะค่ะ บางครั้งปู่ฝันก็ ใกล้เคียงกับแนวทางเพื่อนบ้านอยู่ดิค่ะ ก็ตามนี้เนาะค่ะที่ผู้ใดแปลความฝันได้เนาะค่ะฝันฝันของปู่ขอนแก่น มื้อนี้จะเอาไปฮานอยก็ได้ก็ได้เด้อค่ะบางครั้งแอดสังเกตเบิ่งความฝันของปู่ขอนแก่นนี่ไปฮานอยก่อนทุกครั้งไหมคะ เอา คอมเมนต์ใต้คลิปมาเนี่ยเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนเป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อ เอฟซี เด้อ คุณพ่อคุณแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ